เหลือหรือไงเดี๋ยวจะดูก่อนนะคะเผื่อจะสั่งมาขายนะคะ น่ากินไหมคะดูสิคะเนี่ย20 กล่องนะน้องทำได้น่ารักมากเลยนะเหลือหรือไงเดี๋ยวจะดูก่อนนะคะเผื่อจะสั่งมาขายนะคะ น่ากินไหมคะดูสิคะเนี่ย20 กล่องนะน้องทำได้น่ารักมากเลยนะ12 13 14 15 16 17 18 19 20ครบค่ะ นี่นะคะน่าทานมากเลยนะคะ สั่งมา20 กล่องนะคะขั้นต่ำเขาให้สั่ง20 กล่องนะคะนี่เลยนะคะ เป็นมะม่วงกวนนะคะเป็นฝีมือชาวบ้านนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ แกะอยู่คนเดียวนะคะจะไม่สะดวก มือหนึ่งก็ถ่ายไปด้วยนะคะเดี๋ยวลองดู เอาไก่ดีกว่าเนาะ ของที่เราไป สั่งไปนะคะมีอะไรบ้างนะคะน่ากินนะคะ20 กล่องนะคะเอามาลองชิมก่อนนะคะเผื่อจะเอามา แจกเพื่อนด้วยค่ะให้น้องกินด้วยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อลพบุรีนะคะขอบคุณมากนะคะส่งมาตรงปกค่ะขอบคุณค่ะ นะคะ20 กล่องนะคะเอามาลองชิมก่อนนะคะเผื่อจะเอามา แจกเพื่อนด้วยค่ะให้น้องกินด้วยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อท่านนะคะสินค้าก็ ยังไม่ได้เปิดนะคะ นี่ค่ะแต่น้องเป็นคนที่รู้จักกับพี่ไก่ฟ้านะคะ จะได้กินไหมว้าวมาแล้วมาแล้ว นี่ จะได้กินไหมว้าวมาแล้วมาแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวลองดู เอาไก่ดีกว่าเนาะ ของที่เราไป สั่งไปนะคะมีอะไรบ้างนะคะน่ากินทำเองนะคะ ดูสิคะน่าทานไหมพี่ไก่ฟ้าสั่งมานะคะ20 กล่องนะคะเอามาลองชิมก่อนนะคะเผื่อจะเอามา แจกเพื่อนด้วยค่ะให้น้องกินด้วยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อถ้ามะม่วงกวนนะคะ มะม่วงกวนนะคะจากของน้องนะคะก็เชื่อใจได้นะคะก็เลย แต่นี้มาเปิดดูเฉยๆนะคะ ว่ายังไงนะคะ ว่าของน้องนะคะก็เชื่อใจได้นะคะก็เลย แต่นี้มาเปิดดูเฉยๆนะคะ ว่ายังไงนะคะ ว่านะคะสินค้าก็ ยังไม่ได้เปิดนะคะ นี่ค่ะแต่น้องเป็นคนที่รู้จักกับพี่ไก่ฟ้านะคะ20 กล่องนะคะเอามาลองชิมก่อนนะคะเผื่อจะเอามา แจกเพื่อนด้วยค่ะให้น้องกินด้วยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อนะคะ20 กล่องนะคะเอามาลองชิมก่อนนะคะเผื่อจะเอามา แจกเพื่อนด้วยค่ะให้น้องกินด้วยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อนะคะ20 กล่องนะคะเอามาลองชิมก่อนนะคะเผื่อจะเอามา แจกเพื่อนด้วยค่ะให้น้องกินด้วยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อ ไก่ฟ้าก็ แกะอยู่คนเดียวนะคะจะไม่สะดวก มือหนึ่งก็ถ่ายไปด้วยไหมดูกันค่ะ สั่งมากินนะคะดูสิคะนี่เลยแอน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  สั่งมา20กล่องนะคะขั้นต่ำเขาให้สั่ง20กล่องนะคะนี่เลยนะคะ เป็นมะม่วงกวนนะคะเป็นฝีมือชาวบ้านนะคะของน้องนะคะก็เชื่อใจได้นะคะก็เลยจะแต่นี้มาเปิดดูเฉยๆนะคะ ว่ายังไงนะคะ ว่าลพบุรีนะคะขอบคุณมากนะคะส่งมาตรงปกค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกแล้วหนึ่งกล่องนะคะของที่เอฟไปนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะนี่พี่ไก่ฟ้าก็มาตั้ง พี่ไก่ฟ้าก็ แกะอยู่คนเดียวนะคะจะไม่สะดวก มือหนึ่งก็ถ่ายไปด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกแล้วหนึ่งกล่องนะคะของที่เอฟไปนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะนี่พี่ไก่ฟ้าก็มาตั้งทำเองนะคะ ดูสิคะน่าทานไหมพี่ไก่ฟ้าสั่งมาเหลือหรือไงเดี๋ยวจะดูก่อนนะคะเผื่อจะสั่งมาขายนะคะ น่ากินไหมคะดูสิคะนี่20กล่องนะน้องทำได้น่ารักมากเลยนะ พี่ไก่ฟ้าก็ แกะอยู่คนเดียวนะคะจะไม่สะดวก มือหนึ่งก็ถ่ายไปด้วยทำเองนะคะ ดูสิคะน่าทานไหมพี่ไก่ฟ้าสั่งมาทำเองนะคะ ดูสิคะน่าทานไหมพี่ไก่ฟ้าสั่งมา พี่ไก่ฟ้าก็ แกะอยู่คนเดียวนะคะจะไม่สะดวก มือหนึ่งก็ถ่ายไปด้วยนะคะ20กล่องนะคะเอามาลองชิมก่อนนะคะเผื่อจะเอามา แจกเพื่อนด้วยค่ะให้น้องกินด้วยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อ พี่ไก่ฟ้าก็ แกะอยู่คนเดียวนะคะจะไม่สะดวก มือหนึ่งก็ถ่ายไปด้วยลพบุรีนะคะขอบคุณมากนะคะส่งมาตรงปกค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลองดู เอาไกลดีกว่าเนาะ ของที่เราเอฟไป สั่งไปนะคะมีอะไรบ้างนะคะน่ากินมะม่วงกวนนะคะ มะม่วงกวนนะคะจาก จะได้กินไหมว้าวมาแล้วมาแล้วนี่กินไหมดูกันค่ะ สั่งมากินนะคะดูสิคะนี่เลยแอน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  สั่งเหลือหรือไงเดี๋ยวจะดูก่อนนะคะเผื่อจะสั่งมาขายนะคะ น่ากินไหมคะดูสิคะนี่20 กล่องนะน้องทำได้น่ารักมากเลยนะทำเองนะคะ ดูสิคะน่าทานไหมพี่ไก่ฟ้าสั่งมานะคะ20 กล่องนะคะเอามาลองชิมก่อนนะคะเผื่อจะเอามา แจกเพื่อนด้วยค่ะให้น้องกินด้วยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อ ถ้า พี่ไก่ฟ้าก็ แกะอยู่คนเดียวนะคะจะไม่สะดวก มือหนึ่งก็ถ่ายไปด้วยนะคะสินค้าก็ ยังไม่ได้เปิดนะคะ นี่ค่ะแต่น้องเป็นคนที่รู้จักกับพี่ไก่ฟ้านะคะ มะม่วงกวนนะคะ มะม่วงกวนนะคะจากนะคะ20 กล่องนะคะเอามาลองชิมก่อนนะคะเผื่อจะเอามา แจกเพื่อนด้วยค่ะให้น้องกินด้วยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อสั่งมา20 กล่องนะคะขั้นต่ำเขาให้สั่ง20 กล่องนะคะนี่เลยนะคะ เป็นมะม่วงกวนนะคะเป็นฝีมือชาวบ้านนะคะลพบุรีนะคะขอบคุณมากนะคะส่งมาตรงปกค่ะขอบคุณค่ะ ลพบุรีนะคะขอบคุณมากนะคะส่งมาตรงปกค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกแล้วหนึ่งกล่องนะคะของที่เอฟไปนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะนี่พี่ไก่ฟ้าก็มาตั้งลพบุรีนะคะขอบคุณมากนะคะส่งมาตรงปกค่ะขอบคุณค่ะ นะคะ20 กล่องนะคะเอามาลองชิมก่อนนะคะเผื่อจะเอามา แจกเพื่อนด้วยค่ะให้น้องกินด้วยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อถ้าเหลือหรือไงเดี๋ยวจะดูก่อนนะคะเผื่อจะสั่งมาขายนะคะ น่ากินไหมคะดูสิคะนี่20 กล่องนะน้องทำได้น่ารักมากเลยนะของน้องนะคะก็เชื่อใจได้นะคะก็เลยจะแต่นี้มาเปิดดูเฉยๆนะคะ ว่ายังไงนะคะ ว่า12 13 14 15 16 17 18 19 20ครบค่ะ นี่นะคะน่าทานมากเลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ แกะอยู่คนเดียวนะคะจะไม่สะดวก มือหนึ่งก็ถ่ายไปด้วยเหลือหรือไงเดี๋ยวจะดูก่อนนะคะเผื่อจะสั่งมาขายนะคะ น่ากินไหมคะดูสิคะนี่20 กล่องนะน้องทำได้น่ารักมากเลยนะคะ20 กล่องนะคะเอามาลองชิมก่อนนะคะเผื่อจะเอามา แจกเพื่อนด้วยค่ะให้น้องกินด้วยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อนะคะ20 กล่องนะคะเอามาลองชิมก่อนนะคะเผื่อจะเอามา แจกเพื่อนด้วยค่ะให้น้องกินด้วยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อถ้า จะได้กินไหมว้าวมาแล้วมาแล้วนี่ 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 มะม่วงกวนนะคะ มะม่วงกวนนะคะจากหลุมไหมดูกันค่ะ สั่งมากินนะคะดูสิคะนี่เลยแอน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  สั่งเหลือหรือไงเดี๋ยวจะดูก่อนนะคะเผื่อจะสั่งมาขายนะคะ น่ากินไหมคะดูสิคะนี่20กล่องนะน้องทำได้น่ารักมากเลยนะ จะได้กินไหมว้าวมาแล้วมาแล้วนี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกแล้วหนึ่ง